รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาชมรถเก๋งมือสอง ราคาประหยัดด้วยนะคะ รถยนต์ Nissan March ค่ะ หนึ่งจุดสอง เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม ค่ะ รถเจ้าของเดียวนะคะ ไม่มีประวัติการชน น็อตไม่ขยับค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีขับขี่วิ่งได้ปกติและประหยัดด้วยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ค่ะ เป็นอีโคคาร์เลยทีเดียว คันเล็กด้วยนะคะ กระทัดรัดขับง่าย แซงง่าย หาที่จอดก็สะดวกค่ะ สภาพพร้อมใช้งานราคาไม่แพงนะคะ ขับใกล้ไกลสบายใจได้ไม่เปียกฝนค่ะ ราคา เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท พร้อมโอนที่ขนส่ง รถมีเล่มพร้อมโอนนะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเบอร์โทรผู้ขายนะคะ พิกัดดูรถได้แถวตรงข้ามซอยลาดกระบัง สามสิบแปด กรุงเทพมหานครค่ะ โทรคุยกันก่อนและนัดไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของทางช่อง สวัสดีค่ะ